ชาวบ้านตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พาตัวจริงสนามข่าวเดินสำรวจแนวเขตกั้นพื้นที่ ระหว่างที่ดินอยู่อาศัยทำกิน กับเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ บริเวณริมคูเมืองฝั่งทิศใต้ เราพบหมุดเขตกั้นแนวเขตที่ดินหมุดแรก ชาวบ้านบอกว่าหมุดนี้อยู่นานกว่า 30 ปี ก่อนจะค่อยๆขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้น โดยวัดจากภาพถ่ายทางอากาศ หลังพบวัตถุโบราณเพิ่มเติม และอยู่ในพื้นที่คอโซน หรือพื้นที่อนุรักษ์เข้มข้น ซึ่งไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐไม่เคยแจ้งถึงเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านได้เข้าใจ พวกเขาจึงกังวลว่าวันนี้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกแล้ว อาจไม่มีที่อยู่อาศัยและทำกิน
อันนี้คือพื้นที่บ้านพี่
อนุสราอิ่มโพธวัย 38 ปี คือหนึ่งในชาวบ้านอีก 30 ครัวเรือนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดิน แต่เธอยืนยันกับเราว่าครอบครัวของเธออยู่อาศัยที่นี่มาหลายชั่วอายุคน เธอขอแค่เพียงความชัดเจนว่าจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่ เพราะนอกจากที่นี่แล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ไม่มีเอกสารที่ชัดเจนเราทำอะไรก็คือไม่ได้เขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาอย่างบ้านก็ทำได้ชั้นเดียวเราก็ทำชั้นเดียวแต่พอเราจะสร้างปุ๊บให้หยุดก่อสร้างแล้วเขาเอาหมุดมาให้ดูมันเป็นเส้นแดงขีดกลางบ้านหลังนี้ไปเลย ในปีนั้น2 ปีที่แล้วแล้วเขาก็มามีรถตู้มาทุกวันมาหยุดก่อสร้างหยุดก่อสร้าง ก็บอกว่า ก็โมโหเนาะถ้าไม่ให้สร้างจะไปอยู่ที่ไหนเพราะเมื่อก่อนบ้านเก่ามันอยู่ตรงนี้มันก็พังไปแล้ว เราก็เลยบ้านนู้นก็ขายเพราะพ่อแม่ตายหมดเราก็ต้องมาสร้างอยู่ที่นี่แล้วก็อาจจะอยู่แบบส่วนตัว แล้วพอมาเจอปัญหาแบบนี้มันไม่มีใครกล้าที่จะนอนหลับสบาย
เช่นเดียวกันกับเบญจวรรณพุกมาก ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้เช่นเดียวกัน
เราอะก็อยู่มาตั้งแต่สมัยป่ายังไม่แตกอยู่มาเราก็อยู่ของเราเป็นอยู่เป็นกินก็มาอย่างเงี้ยค่ะอีกไม่นานเขาก็คล้ายๆว่าจะเหมือนประกาศว่ามรดกโลกเราก็ย่อมรู้แล้วว่าเขาจะประกาศมรดกโลกแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะประกาศขึ้นเมื่อไหร่ พอมาอีกทีนึงที่อยู่เนี่ยนะคะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์เราอะอยากขอความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาออกชี้แจงคนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์กับมรดกโลกนะคะอยู่กันแบบไหนจะอยู่กันยังไง แล้วลูกหลานต่อไปจะอยู่กันยังไงคะคือว่าเราอะอยากได้ความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดได้ยินจากปากของเขาเองชาวบ้านอะพูดกันเองว่าอยู่ได้เขาไม่รื้อหรอกไม่รื้อหรอกแต่เราไม่ได้ยินจากปากหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องเขาก็แม้แต่ประชุมเขาก็ยังไม่มาประชุมเราก็ไม่ได้สบายใจเนาะของเราไม่มีเอกสารสิทธิ์เราจะมานอนแบบสบายใจ แบบหน่วยงานตรงไหนก็ไม่มีออกมาชี้แจงให้เราทราบให้เรารับรู้แบบเนี้ยเราก็ไม่สบายใจ
ยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่วิตกอยู่ไม่น้อย เพราะอยู่ติดกับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกกันว่าสระแก้ว บริเวณนี้สันนิษฐานว่าเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ประโยชน์มาตั้งแต่สมัยทวารวดี หรือพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยวัฒนธรรมเขมร และสมัยอยุธยา
บริเวณทั้ง 4 ด้านของสระแก้วนะคะ จะมีบันไดซึ่งถูกสร้างด้วยศิลาแลงทั้ง 4 ทิศนะคะ แต่สภาพปัจจุบันที่เห็นนะคะ ก็จะมีหญ้าเนี่ยปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่น นอกจากนี้ค่ะ ทางขึ้นไปจากบริเวณสระแก้วตรงนี้นะคะ ก็จะถูกสร้างบันไดด้วยศิลาแลงเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับปรุงแล้วก็บูรณะซ่อมแซม สิ่งนี้ค่ะจึงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ศรีเทพยิ่งมีความกังวลนะคะว่าวันหนึ่งค่ะเขาอาจจะถูกไล่ที่เนื่องจากบริเวณนี้นะคะอยู่ติดกันกับพื้นที่ของชาวบ้านค่ะ
มาลินีเมขุนทศเล่าว่าแรกเริ่มเดิมทีบรรพบุรุษของเธอยังไม่ทราบว่าที่ดินบริเวณนี้จะถูกขยายอาณาเขตประกาศเป็นเมืองโบราณ แต่เมื่อมีการขุดค้นพบสระน้ำขนาดใหญ่หรือสระแก้ว เธอก็ยิ่งกังวลว่าหลังจากนี้จะยังอยู่อาศัยและทำกินได้ต่อไปหรือไม่
ค่ะ ก็กังวลใจว่าอยากจะ อยู่ที่นี่ อยากจะขอให้อยู่ร่วมกันไปอย่างเงี้ยตลอดนะ
ค่ะ อืม
คือไม่อยากให้เขาไล่ออก เพราะว่าไม่มีที่อยู่
อืม
<chuckles>
เราอยู่มานานยังคะ
อยู่มานานแล้วจ้ะตั้งแต่เกิดเลยจ้ะ
อยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนคะ
รุ่นแม่อะแม่แกก็อยู่มาแม่แกก็60กว่าแล้ว แกก็อยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่นั่นตั้งแต่นานละดึกดำบรรพ์ละ ตั้งแต่สระยังไม่ได้ขุด อันนี้เขามาลอกใหม่
แม้กระทั่งชาวบ้านที่มีเอกสารสิทธิครอบครองทั้งนส.3 หรือโฉนดเองก็กังวล เพราะบางหลังคาเรือนอยู่ติดกับเมืองโบราณศรีเทพ แต่เมื่อนำนส.3 ไปขอออกโฉนดก็ไม่สามารถทำได้ หรือคนที่มีโฉนดแล้วจะโอนหรือแบ่งกรรมสิทธิ์ให้กับลูกหลาน หรือแม้กระทั่งต่อเติมบ้านพักของตัวเองก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน
อยู่มาตะดั้งตะเดิมตะนานแล้วอย่างคนแก่ที่ว่ายายใหม่นี่หมอก็อยู่นี่มา102 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะตามชั่วอายุ ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยพอมีมรดกโลกมาแล้วเราก็กลัวว่ามันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไปออกโฉนดตอนนี้มันก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เขาให้ไปทำเรื่องแล้ว ตั้งแต่ปีกายนี้ว่าปีนี้ตรงต้นปีมกราเขาจะมาออกทีนี้พอถึงต้นปีมาผู้ใหญ่มาแจ้งว่ารังวัดกับกรมศิลป์ไม่ คือเคลียร์กันไม่ได้เรื่องแนวเขตอะค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะออกเป็นโฉนดได้ออกไม่ได้ก็ยังถือนส.3อยู่เหมือนเดิม ใช่ แม่นี่ก็หมอก็3รุ่นหมอแล้วอะพอมาถึงรุ่นลูกนี่ก็เป็นรุ่นที่4แล้วอะที่จะต้องอยู่ต่อไปแล้วก็รุ่นลูกหนูต่อไปอีก มันก็หลายรุ่นนะคะก็อยากขอความชัดเจนนะ ว่าเราจะอยู่ร่วมกับเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่คัดค้านการเป็นมรดกโลกเนี่ยไม่คัดค้านค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างบ้านให้ลูกให้หลานเนี่ยค่ะมันทำไม่ได้อะค่ะ
สร้างไม่ได้เลยเหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้เขาไม่ให้ปลูกสร้างไม่ให้ทำอะไรเลย แม้กระทั่งทาสีบ้านก็ยังทำไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะโอนให้ลูกโอนต่อๆกันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแถบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ไม่ได้ เมื่อก่อนทำได้ก่อนที่ยังไม่มีมรดกโลกก็ไปโอนไปอะไรกัน ได้ปกติ แต่ตั้งแต่มีมรดกโลกก็ ไปทำอะไรไม่ได้
หมายถึงเตรียมที่จะขึ้น
จ้ะ ถ้าเราจะโอนให้ลูกแบบนี้ก็ทำไม่ได้ เขายังไม่ให้ทำอะไร เกี่ยวกับตอนนี้ค่ะ ก็กลัวแบบว่าวันข้างหน้า มันทำอะไรไม่ได้แล้วอยากจะโอนที่โอนทางให้ลูกให้หลานอะไรประมาณเนี้ย มันจะสามารถทำได้ไหมยกบ้านปลูกบ้านต่อเติมบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างก็กลัวเขามาเวนคืนที่คืนอะไรเงี้ย ก็ชาวบ้านส่วนมากก็คงไม่ยอมอะค่ะ ก็เขาอยู่กันมาตั้ง เป็น100-200 ปีแล้วค่ะ <laughs> เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เลยนะคะในหมู่บ้านศรีเทพน้อย
จุดเริ่มต้นของปัญหานี้ หัวหน้าชุดโครงการสำรวจโดรนไลดาเมืองโบราณศรีเทพบอกว่า เกิดจากกรมศิลปากร ขึ้นทะเบียนผังเมืองโบราณศรีเทพเป็นโบราณสถานในปี 2506 ตามประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่ม 80 ตอน 29 ซึ่งปรากฏแนวเขตขึ้นทะเบียนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครอบคลุมแนวเขตเมืองโบราณทั้งหมด แต่ไม่มีการระบุพิกัดแนวเขตให้ชัดเจน เมื่อนำแนวเขตมาปรับกับพิกัดแผนที่ดาวเทียมในปัจจุบันพบว่าผังแนวเขตสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามประกาศราชกิจจานุเบกษาบนพื้นที่ buffer zone หรือพื้นที่กันชน ทับซ้อนกับที่อยู่อาศัยและพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านหลายหมู่บ้านของตำบลศรีเทพ และทางพื้นที่เพิ่งทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน เพราะชาวบ้านบางคนไม่สามารถเปลี่ยนนส.3 กเป็นโฉนดที่ดินได้ ยิ่งเมื่อเมืองโบราณศรีเทพได้รับประกาศเป็นทะเบียนมรดกโลก จึงยิ่งทำให้ชาวบ้านในพื้นที่วิตกกังวลมากขึ้น เพราะในรายงานฉบับสมบูรณ์ที่ยื่นต่อคณะกรรมการมรดกโลกกำหนดพื้นที่คอโซนตามแนวเขตเมืองโบราณศรีเทพประกาศใช้ในปี 2506 ซึ่งเป็นแนวเขตเดียวกันกับที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทับซ้อนในปัจจุบัน พื้นที่คอโซน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห้ามก่อสร้างอาคารชั่วคราวและถาวร ห้ามทำเกษตรกรรม พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม และห้ามถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยเด็ดขาด รวมถึงห้ามปรับพื้นที่และเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ การกำหนดพื้นที่คอโซนในลักษณะนี้ส่งผลผูกพันต่อประเทศไทยว่าจะต้องบริหารจัดการพื้นที่ให้เป็นไปตามแผนที่เสนอต่อคณะกรรมการมรดกโลก มิเช่นนั้นศรีเทพอาจตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกถอดออกจากทะเบียนมรดกโลก เพราะไม่สามารถบริหารงานได้ตามแผนที่ที่เสนอเอาไว้
ในแง่แนวเขตเนี่ยมันเกิดความปัญหาเรื่องการสื่อสารขึ้นระหว่างความคลุมเครือ ของแนวเขตที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์เข้มข้นนะคะ ซึ่งอยู่ในตัวบทของเอกสารมรดกโลกเองนะคะโดยมีการอ้างแผนที่กับราชกิจจาซึ่งก็ยังคลุมเครืออยู่ว่ามันเป็นแผนที่ตัวแผนที่หรือว่าตัวราชกิจจากันแน่ นะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาเกิดความไม่มั่นใจ เรื่องเกี่ยวกับการ ความมั่นคงในแง่ของเอกสารสิทธิ์หรือว่าความเป็นไปได้ในการที่ว่าเขาจะอยู่ทำกินต่อไปนอกเหนือจากการเจรจาต่อรองหลายรอบแล้วที่เกิดขึ้นกับภาครัฐซึ่งมันยังไม่มีตัวบทกฎหมายมารับรองสิทธิที่ดินทำกินหรือว่าการอยู่อาศัยต่อนะคะของพื้นที่นั้น ก็ทำให้เขาเนี่ยกังวลว่าไอ้พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่แนวอนุรักษ์เข้มข้นเนี่ยมันทับซ้อนกับพื้นที่เขาอยู่อาศัยไหมตัวชุมชนแล้วก็ชาวบ้านหลายฝ่ายเนี่ย ก็ยังไม่มีโฉนดนะคะมีเอกสารสิทธิ์ ทำกินมันก็เลยมาจบที่ตรงนี้ว่า ในกรณีที่เขาเป็นชาวบ้านนะคะหรือชุมชนที่มีการอยู่อาศัยในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ไม่รวมถึงผู้ที่ถือภบท5ซึ่ง ในฐานะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาชุมชนไปด้วยนอกจากพยายามอนุรักษ์โบราณสถานแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเพราะว่ากลุ่มที่ถือไม่ได้ถือเอกสารสิทธิ์นะคะแค่เสียภาษีทำกินก็คือถือเอกสารภวท5เฉยๆเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่เปราะบาง
มีความพยายามของหน่วยงานรัฐในพื้นที่ในการหาทางออกเรื่องนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนการอนุรักษ์และพัฒนามรดกวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่รับผลกระทบประชุมกันเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้
สิ่งที่ชาวบ้านกังวลใจนะคะและ นอนไม่เป็นตาหลับเนาะก็ในเรื่องของการที่ว่ากลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี้ยค่ะสามารถที่จะอยู่ร่วมกับมรดกโลกนี้ได้ตลอดไปหรือไม่
ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรียืนยันว่าการประกาศเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ทับซ้อนของชาวบ้านซึ่งชาวบ้านทั้งที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์สามารถอยู่ร่วมกันกับโบราณสถานได้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการประกาศเขตโบราณศรีเทพเป็นเมืองโบราณเมื่อปี 2506 เป็นการควบคุมการปลูกสร้างอาคารไม่ให้กระทบกับเมืองโบราณศรีเทพก็เท่านั้น
ไอ้ปัญหาที่ชาวบ้านมีอยู่ทุกวันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของอุทยานศรีเทพเลย สิ่งที่ท่านกังวลเนี่ยมันมาจาก การประกาศเขตโบราณสถานของเมืองโบราณศรีเทพเมื่อปี 2506 เมื่อประมาณ พื้นที่ประมาณ 2,800 ไร่เศษนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ อธิบดีเนี่ยใช้อำนาจตามพรบโบราณสถานมาตรา 7 ในการประกาศเขตโบราณสถานเพื่อที่จะควบคุมการปลูกสร้างอาคารในเขตที่ดินโบราณสถานหมายความว่า อาคารที่อยู่ในเขตโบราณสถานเนี่ยสามารถปลูกสร้างได้ แต่ว่ามันก็จะมีเกณฑ์ในการพิจารณาว่าจะต้องมีความสูง ประมาณเท่าไหร่คือณปัจจุบันนี้ที่เราใช้เกณฑ์ทั่วไปเนี่ยเพราะว่าของอุทยานศรีเทพเนี่ยยังไม่มีประกาศเป็นระเบียบว่าในการพิจารณาการปลูกสร้างอาคารในเขตอุทยานแต่ว่าเราก็จะใช้เกณฑ์เนี่ยของอุทยานอื่นๆอย่างเช่นอุทยานสุโขทัยหรืออุทยานศรีสัตว์ที่เขามีเกณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความสูงเนี่ยนะคะถ้ารวมหลังคาด้วยเนี่ยก็จะไม่ให้เกิน12 เมตรแต่ว่าถ้าถึงฝ้าเพดานเนี่ยประมาณ8 เมตร แล้วก็ขนาดเนี่ย ก็จะต้องดูตามความเหมาะสมว่ามันไม่ได้ใหญ่โตเกินไป แล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้ามีเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ ให้โซนเป็นให้สีอะค่ะว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศนะคะให้สีว่าถ้าอยู่ในเขตสีเนี้ยจะต้องสร้างเพื่อทดแทนหลังเดิมเท่านั้น
ยังมีประเด็นการเวียนคืนที่ดินที่พูดถึงในที่ประชุมนี้
คำว่าเวนคืนเนี่ยนะครับฟังดีๆนะ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 เป็นต้นมาเนี่ย การเวนคืนเนี่ย ใช้ราคาซื้อขาย นะครับ ใช้ราคาซื้อขายไม่ใช่ราคาประเมินนะ เราสามารถที่จะเรียกราคาตามที่มีการซื้อขายกันจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นในอีก15 50 ปี100 ปีเนี่ยจะเวนคืนหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ถ้ามีเนี่ยก็ใช้ราคาซื้อขายไม่ต้องไปหาที่ให้หรอกครับคุณเอาเงินเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะท่านที่ไม่มีกรรมสิทธิ์
ได้หมดครับก็เป็นสิทธิอยู่อาศัยต้นมงต้นไม้ศาลพระภูมิก็ได้
ได้ใช่ไหมคะ ได้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะพี่น้องคะ
บ้านก็ได้ ท่อประปาก็ได้ นะครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟก็ขอได้เสาไฟก็ขอได้ผมเนี่ยโดนมาเยอะโดนเวนคืน <laughs> แล้วผมก็มีความสุขนะได้เงินดีได้เงินเยอะผมก็เอาเงินไปซื้อที่อื่นไม่ต้องไปหาที่ให้ไปซื้อบ้านสวยๆแพงๆตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้ตามกฎหมายนะแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าเกิดขึ้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าถ้าท่านได้ยินคำว่าเวนคืนเนี่ยอย่าไปกลัวเดี๋ยวนี้ใครเวนคืนคนนั้นโชคดี นะครับไปประกาศขายที่3 ปี 4 ปีไม่มีใครซื้อแต่นี่รัฐบาลซื้อราคาแพงด้วย แล้วได้คืนหมดต้นไม้ศาลพระภูมิมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเสาไฟตัวบ้าน ห้องส้วมที่สร้างอยู่นอกบ้านก็ได้เงินคืน
สอดคล้องกับความเห็นของอธิบดีกรมศิลปากรที่ยืนยันว่าอาจเตรียมเวนคืนที่ดินของชาวบ้านหากพื้นที่ทับซ้อนกระทบกับเมืองโบราณศรีเทพ
โดยทางออกหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือเราจะจัดตั้งงบประมาณในการเวนคืนหรือซื้อที่ดินในราคาที่เป็นไปตามอัตราของทางราชการ อย่างไรก็ตามคนเราหรือมนุษย์โดยทั่วไปนั้นอยู่ มานานมากๆ มันก็จะเกิดความรู้สึก ที่จะเป็นเจ้าของแล้วก็มนุษย์ก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องหาทางออกที่ชาวบ้านเองรับได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับ เมืองศรีเทพ แต่ว่าการเป็นมรดกโลกของศรีเทพนั้น หากแม้นจะต้องมีการเสียสละหรือว่าจะต้องมีความร่วมแรงร่วมใจกันของประชาชนหรือชาวบ้าน ก็จะต้องมิให้เดือดร้อน แล้วก็ต้องได้รับค่าตอบแทนในอัตราที่เหมาะสม แต่เรื่องนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนของกรรมการที่ตั้งขึ้นมาจะไปทำงานต่อไปครับ
ในหลักเบื้องต้นของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยก็คือให้อยู่ร่วมกันได้ นะฮะชุมชนอยู่กับอุทยาน อุทยานอยู่กับชุมชนได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ได้รับการคำยืนยันนะจากทางอุทยานและกรมศิลปากรว่าเราทุกคนควรจะอยู่ด้วยกันได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะฮะที่ทางอุทยานจะต้องจำเป็นจะต้อง ขยายพื้นที่เนื่องจากโบราณสถานเนี่ยกินความออกไปด้านนอกเนี่ยทางอุทยานก็จะซื้อนะฮะซื้อที่ดินตรงจุดนั้นในราคาปัจจุบันนะครับไม่ได้เอาการเวนคืนแต่เป็นเรื่องของการซื้อที่ดินเลยนะครับการซื้อขายเลยครับ
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจราชการและมอบนโยบายในการบริหารจัดการเมืองโบราณศรีเทพมรดกโลกแห่งใหม่ของไทย แน่นอนว่าส่วนราชการได้ให้ความสำคัญกับสิทธิที่ดินทำกินและอยู่อาศัยของชาวบ้านเพราะการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ย่อมสำคัญเนื่องจากพวกเขาเหล่านี้จะเป็นนกลไกในการผลักดันเศรษฐกิจของศรีเทพให้เติบโตขึ้นโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จักรพันธ์ กิรติพัฒน์ธำรงถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน